จากฝนที่ตกลงมาหนักขนาดนี้นะคะ ส่งผลทำให้น้ำในคลองเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเองก็ได้โอกาสนะคะ เพราะว่าปูนาออกมาเยอะ จึงพากันถือโอกาสนี้ไปจับปูนาขาย สร้างรายได้กิโลกรัมละ 100 บาทค่ะ หลังจากที่เกิดฝนตกลงมาต่อเนื่องทิ้งท้ายช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ชาวบ้านพากันถืออุปกรณ์ออกไปหาจับปูนาขายค่ะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ปูนาก็จะมีอยู่ทั้งในทุ่งนาแล้วก็ตามริมคลองน้ำโดยทางด้านนายประดิษฐ์บัวศรีอายุ 46 ปี เป็นชาวบ้านหนองจิก ตำบลบด อำเภอพิมาย หนึ่งในชาวบ้านที่หาออกมาจับปูนาขาย เล่าให้ฟังบอกว่าในวันนี้สามารถจับปูนาได้ 3-4 กิโลกรัม เนื่องจากช่วงนี้บริเวณทุ่งนา มีปูนาออกมาชุกชุม แล้วก็รายได้ก็ยังขายได้ดีด้วย โดยปูขนาดเล็กจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 60 บาท ตัวขนาดใหญ่รวมทั้งตัวผู้ตัวเมียขายกิโลกรัมละ 100 บาท ทำให้ชาวบ้านช่วงนี้มีรายได้จากการหาปูนาขายเป็นกอบเป็นกำ โดยนายประดิษฐ์บอกว่าก็จะใช้เวลาในช่วงเช้ากับช่วงหลังเลิกงาน ออกมาหาจับปูขายแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ โดยจะใช้อุปกรณ์ที่ดัดแปลงขึ้นมาเองสำหรับนำไปตักปูนาที่อาศัยอยู่ริมฝั่งคลองน้ำ แต่ละวันจับได้เป็นจำนวนมากทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก พอได้ปูจำนวนมากพอก็จะเอาไปขังรวมกันไว้ที่บ้าน เพื่อรอมาคัดขายที่ตลาดตามออเดอร์สั่งทำให้ช่วงนี้ชาวบ้านบริเวณนี้ก็จะมีรายได้เสริมจากการจับปูนาขายเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ